สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันมื้อนี้ในช่วงบ่ายของวันที่ 6 มีนาคม 2568 นะครับ สถานการณ์ฝนฟ้าช่วงนี้นะครับทางอุตุนิยมวิทยาเองนะครับก็ได้ออกประกาศแจ้งเตือนให้กับพี่น้องบ้านเฮานะครับหลายๆพื้นที่นะครับให้เตรียมระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์พายุฤดูร้อนนะครับที่คาดว่าอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับในหลายจังหวัดภาคอีสานตอนบนของเฮานะครับ มื้อนี้นะครับจากข้อมูลที่ตรวจ เบิ่งนะครับก็เห็นว่าเริ่มมีแล้วนะครับ ปัจจัยหลักหรือว่าสาเหตุที่เฮ็ดให้มีลักษณะของสภาพอากาศที่เป็นพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้นะครับก็เนื่องมาจากนะครับนี่นะครับข้อมูลจากทางการวิเคราะห์ภาพวิเคราะห์ครับสภาพอากาศนะครับเห็นว่านะครับภาคอีสานตอนบนของเราเนี่ยมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับปกคลุมอยู่นะครับอย่างที่มีอากาศร้อนนะครับ แล้วก็ ด้านตะวันออกนะครับขึ้นไปทางประเทศลาวเวียดนามเนี่ยครับมีสังเกตเห็นว่ามีมวลอากาศเย็นนะครับที่มีกำลังปานกลางกำลังไหลเข้ามานะครับคาดว่ามื้อนี้นะครับ มื้อนี้วันที่6เนาะนะครับ ความกดอากาศสูงกำลังปานกลางนี่นะครับก็จะเข้ามาปกคลุมภาคอีสานของเฮานะครับ ในขณะเดียวกันลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่พัดเข้ามาก็ได้นำความชื้นเข้ามาสะสมตัวอยู่นะครับเฮ็ดให้นะครับภาคตะวันออกเฉียงตอนบนของเฮานี่นะครับมีโอกาสที่จะเกิดเป็นพายุฤดูร้อนในหลายๆพื้นที่นะครับ ลักษณะของพายุฤดูร้อนนี่ก็เป็นลักษณะของ ฝนฟ้าคะนองนะครับที่มีลมกระโชกแรง นะครับมี ฟ้าผ่านะครับมีลูกเห็บเกิดขึ้นได้นะครับ นี่ก็เป็นภาพถ่ายดาวเทียมที่ เห็นอยู่นี่นะครับก็เห็นว่ามีกลุ่มเมฆกลุ่มฝนเริ่มเกิดขึ้นนะครับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จะมาเบิ่งภาพเรดาร์นะครับภาพเรดาร์ของสถานีเรดาร์ขอนแก่นเนาะนะครับก็จะเห็นว่า ฝนที่เกิดขึ้นนี่นะครับไหลจากทางด้าน จังหวัดกาฬสินธุ์เข้าไปจังหวัด สกลนครนะครับแล้วก็มุ่งตรงไปทางนครพนมนะครับแล้วก็ ขอบของจังหวัดบึงกาฬนะครับก็จะมี ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้นะครับในพื้นที่เหล่านี้นะครับเรดาร์ของทางสกลเองก็จะเห็นชัดเข้ามาอีกก็จะเป็นลักษณะของ ฝนที่ตกอยู่นะครับแต่เคลื่อนที่ค่อนข้างเร็วนะครับ ตามการคาดการณ์แล้วนะครับมื้อนี้นะครับวันที่6นะครับไปหามื้ออื่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาจะมี พายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับประมาณ40% ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นนะครับและอาจจะมีลูกเห็บตกหรือว่ามีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะครับ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันนะครับ 14-38 องศาเซลเซียส ต่ำสุดในช่วงกลางคืนก็คือ 16-20 องศาเซลเซียสนะครับ จะเห็นว่าอุณหภูมิในช่วงกลางคืนนี่ลดลงมานะครับ อุณหภูมิช่วง ต่ำสุดของมื้อคืนของคืนนี้นะครับคาดว่าจะลดต่ำลงมา เพราะว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนะครับ ที่เข้ามาใกล้แล้วครับว่าจะปกคลุมในมื้อนี้นะครับ เฮ็ดให้อุณหภูมิในช่วงกลางคืนดึกต่อเช้านี่นะครับ เป็นช่วงที่มีอากาศเย็นลงมาได้หลายองศากันเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเฮ็ดให้พี่น้องบ้านเฮานะครับ ต้องประสบกับ ความ เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับ อากาศร้อน ฝนตก ฟ้าคะนอง ฟ้าฮ้อง ฟ้าผ่า แล้วก็กลางคืนมาหนาว บ่แม่นหนาว โทษทีครับ อุณหภูมิลดลงฮวบฮาบนะครับ ร่างกายปรับตัวบ่ทันนะครับ อาจจะมี อาการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายๆ ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับ แต่ก่อนอื่นที่สำคัญในมื้อนี้นะครับ ก็ต้องเตรียมรับมือกับพายุฝนฟ้าคะนองที่สิเกิดขึ้นก่อนนะครับ จั่งใดก็ตามก็ ขอให้ติดตามภาพเรดาร์ดาวเทียมนะครับ ภาพเรดาร์นะครับ หรือว่าข่าวพยากรณ์อากาศนะครับ ที่เผยแพร่ทางเว็บไซต์ ทาง YouTube เอย หรือว่าทาง เว็บไซต์ ทาง Facebook นะครับ ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงตอนบน แล้วก็ของกรมอุตุนิยมวิทยานำนะครับ เพื่อที่จะได้เฝ้าระวัง แล้วก็ติดตามสภาพอากาศไปพร้อมๆ กันเนาะนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่มื้ออื่นนะครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน